สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car ครับผม วันนี้ผมมีรถหรูระดับผู้บริหารอดีตค่าตัวล้านกว่าบาท ปัจจุบันเหลือแค่หลักหมื่นบาท เป็นรถที่ segment สูงสุดของแบรนด์จาก Toyota คันนี้คือ TOYOTA CAMRY นะครับผม TOYOTA CAMRY ปี สองพันสาม นะครับ สองจุดสี่ ตัว Q นะครับผม ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็ม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเป็นแบบออโต้ ดิสเบรกสี่ล้อ แอร์แบ็กสองใบ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ภายในเป็นเบาะหนัง ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน คันนี้เป็นรถ turn โชว์รูมนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ เจ้าของเก่าใส่ล้อแม็กแต่งพร้อมยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปลายปีก่อนที่จะนำมา turn โชว์รูม ก่อนที่เขาจะได้รถป้ายแดงไปใช้งานนะครับผม ยางอย่างเดียวก็มูลค่า สองหมื่น กว่าบาท ราคาขายให้ไม่แพงนะครับ เบาๆ แค่หลักหมื่นบาทเท่านั้น เฉพาะยางก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้ว รถเอาไปชั่งกิโลขายก็ได้เกินกว่าราคาที่เราขายให้แล้วนะครับผม ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็ม ใครอยากเป็นผู้บริหารแนะนำคันนี้นะครับผม และไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันกับเครื่อง สองจุดสี่ คิว นะครับ เพราะว่าเขามีพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี ถังโดนัทหัวฉีดติดมาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงไร้กังวลกับค่าน้ำมันแพงแน่นอนนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนัง สภาพหนังสวยงาม มีริ้วรอยตามการใช้หนังใช้งานของหนังบ้างทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้น มีแอร์ด้านหลังนะครับ สามารถเป่าไข่เป่าตัวสบายๆ รับรองเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับผม กุญแจรีโมทมีมาให้สองดอกนะครับผม เราทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบหมดแล้วนะครับผม เบาะคู่หน้าเป็นปรับปรับไฟฟ้านะครับผม มีแอร์แบ็กที่เบาะหนึ่งคู่ที่ข้างพวงมาลัย แล้วก็ที่พวงมาลัยนะครับผม นี่นะฮะ สวยงาม เรือนไมล์ปรับได้สามสีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับผม คันนี้ได้มาจากโชว์รูม เลขไมล์โชว์ที่ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ แอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนิ่มเงียบ ไร้ปัญหาแน่นอน มีม่านหลังแบบไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและด้านท้ายกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันก่อนนะครับผม ด้านท้ายสำหรับสายค้าขายสายตีกอล์ฟใส่ของได้เยอะแน่นอน มียางอะไหล่มาให้ด้วย ด้านด้านล่างนี้นะครับ มีถัง แอล พี จี แบบโดนัทมาให้นะครับผม นี่นะฮะ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีแต่งสีโป๊สีแต่อย่างใดทั้งสองข้างนะครับผม ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ รถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องกันบ้างนะครับผม ห้องเครื่องนะครับ ด้านหน้านะครับ ลืมบอกไปครับ คันนี้จะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ โซน่ารอบคันเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งท้ายนะครับผม นี่นะฮะ ไฟหน้าใสกิ๊กๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเลยนะครับผม คานเดิมจากโรงงาน ไม่ไอไม่ควัน สามารถขับขี่ทางไกลได้เลย ประหยัดแน่นอน ฝากระโปรงก็เดิมจากโรงงานนะครับผม รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือสวมทะเบียนแต่อย่างใดแน่นอน เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับผม เข้ามาอยู่ในส่วนภายในนะครับผม เอกสารมีมาครบนะครับ นี่นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้มีประกันให้ด้วยหรือเปล่านะฮะ เอกสารมีมาครบนะครับ นี่นะครับ ไฟส่องแผนที่มี ไฟแต่งหน้ามี นี่นะครับ กระจกที่ไฟมีไฟด้วยนะครับ ตามสไตล์รถหรูนะครับ เดี๋ยวเบาเสียงแอร์นิดนึงค่อนข้างดัง ตัวรถนะครับ ได้ทะเบียนสวยด้วยนะครับ หกหกศูนย์หก นะครับ ไม่มีเลขหน้าด้วยนะครับ เป็นหมวดเก่านะฮะ ตัวรถเป็นรถปี สองพันสาม นะครับ ผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับ แอล พี จี ทุกอย่างลงเล่มหมดแล้วนะครับผม เอกสารพร้อมโอนนะครับผม นี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ รถยนต์ คุณภาพดี หรูหรา อึดถึกทน แบรนด์จาก Toyota ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Camry นะครับผม ราคาไม่แพง แค่หลักหมื่นเท่านั้น ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับผม นี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ จัดไปนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลเราส่งฟรีนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผม หาขับขี่ใช้งานนะครับผม กว้างขวางนั่งสบาย นิ่มเงียบ อึดถึกทน หรู ต้องยกให้เขาเลยนะครับ กับ Camry สองจุดสี่ ตัว Q ไมล์สามสีนะครับ สามารถเปลี่ยนสีที่ไมล์ได้เนี่ยนะฮะ สวยงามนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี ถังโดนัทด้วยนะครับ เอาไปติดต้องมีมากกว่า สามหมื่น บาทแน่นอนนะครับ แต่คันนี้มีมาพร้อมให้คุณหมดแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกมีให้คุณมากมาย พลาดคันที่แล้วจัดไปครับ คันนี้สภาพดีๆ นำมาขายให้กันนะครับผม ในราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราร้าน IZE Used Car ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ ต่อรองกันพอประมาณนะครับ ขายไม่แพงกำไรไม่มากนะครับผม อย่าต่อรองกันเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าขายรถแล้วกำไรดีได้หลายหมื่นบาท ผมแนะนำพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ชอบต่อรองราคาเยอะๆนะครับ มาขายรถกันดีกว่า อย่าไปทำอาชีพอื่นให้มันเหนื่อยเลยครับ ขายรถทีคันหนึ่งกำไรหลายหมื่นเนี่ย ขายรถดีกว่า ไม่ต้องไปทำอาชีพอื่น ไม่ต้องไปหาเงินแค่แสนเดียวมาซื้อรถขายดีกว่าครับผม นี่นะฮะ ฝากกันไว้ด้วย โลกของความเป็นจริงนะครับ มันกำไรไม่เยอะ ถ้ากำไรเยอะเขาก็ขายรถกันทั้งบ้านทั้งเมือง ไม่ต้องไปทำอาชีพอื่นกันแล้วครับผม นี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ